ฝั่งเพื่อไทยมีชัยเกษมแต่ฝั่งพรรคเสื้อส้มเนี่ยมีคนเยอะกว่าเพื่อไทย ขณะเดียวกัน <coughs> มึงคิดว่าไอ้พวกเด็กเสื้อส้มมันจะโหวตให้ใครละมึงคิดว่า ซึ่งขณะเดียวกันกูก็ไม่รู้หรอก คือดิฉันคิดว่าคนที่จะได้เป็นนายกคนต่อไปก็อยู่ในบัญชีรายชื่อหกรายชื่อนี้แหละ อยู่ในหกรายชื่อนี้แหละ <coughs> อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นคุณชัยเกษมเพราะว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายของสทร หรืออาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นคุณอนุทินซึ่งก็เป็นไพ่ใบเดียวของฝ่ายค้านปัจจุบันนี้ หรืออาจจะเป็นไปได้ที่จะเป็นประวิตรเพราะว่าก็เป็นไพ่ที่เป็นตัวเลือก แต่ก็ไม่รู้อะ โอเคนะ อืม ส่วนอีคุณหนูกูว่าถ้ารอดก็แย่แล้วนะ คุณหนูจะเป็นอย่างไรดร.มัลลิกาถ้ารอดฉันก็ว่าแย่แล้วนะ ถ้าคุณหนูรอดดร.มัลลิกาจะ ถ้ารอดก็แย่นะ หนักแผ่นดินเนาะ หมายถึงว่ายังไงคือถ้ารอดเนี่ยฉันได้มีการประกาศไว้กับ เอฟ ซี ของ เอฟ ซี ไม่ใช่ เอฟ ซี หรอกก็คนดูรายการของเราเนี่ยก็ประกาศไว้แล้วเนี่ยถ้ารอดเนี่ยฉันจะฉันคิดว่ารายการฉันต้องเปลี่ยนเพลง ต้องเปลี่ยนเพลงประจำรายการน่ะ เออนั่นแหละ คนญี่ปุ่นยังบอกผิดเต็มเต็มระดับนายกไม่ควรมีการพูดถ้าเป็นญี่ปุ่นเกาหลีแม่งลาออกตั้งแต่วันแรกที่มีคลิปหลุดแล้ว เกาหลีนี่ไม่ใช่ลาออกอย่างเดียวติดคุกยี่สิบปีด้วยญี่ปุ่นน่ะเหรออาริกาโตเซมากุเต อาริกาโตเซมากุเต เซมากุเต อาริกาโต ญี่ปุ่นเนี่ยเวลาขอโทษเนี่ยเอาหัวโขกโต๊ะเลยนะอาริกาโต เซมากุเต อาริกาโต เซมากุเต งี้เลยญี่ปุ่นน่ะป่านนี้แม่งลาออกไปแล้วอ่ะ เออ แล้วมึงดูอีสึงตึงนี่สิแม่งไม่รู้ผีไม่รู้ ไม่รู้ผีไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้สี่ไม่รู้แปด ไม่รู้สระแอด อะไรเลย อี อีห่าแม่งท้าทายประชาชนท้าทายแผ่นดินท้าทายกฎหมาย ท้าทายบ้านพ่อบ้านแม่มึงสิ โอ้อีห่านี่เนาะ นายกเทศมนตรีที่ ประเทศเกาหลีใต้อ่ะ มัวแต่ไปตีกอล์ฟอยู่แล้วปรากฏ รถไฟตกรางไม่ใช่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคมนาคมประเทศเกาหลีใต้อ่ะ รถไฟตกรางแต่ตัวเองไปตีกอล์ฟอยู่แม่งออกมาลาออกเลยรับผิดชอบเลยกูถามว่าพวกมึงชอบไปเที่ยวเกาหลีชอบไปเที่ยวญี่ปุ่นชื่นชมประเทศต่างชาติกูถามว่าความสามารถความฉลาดของผู้นำรวมทั้งศักยภาพของผู้คุณรวมทั้งความสำนึกและละอายต่อบาปของผู้คุณมันมีเท่ากับเขาไหมอ่ะ มึงมีไม่เท่าเขาไง เข้าใจป่ะ เออ อาทีนี้ ดร.มัลลิกาจะขออนุญาตสรุปสั้นๆสำหรับคนที่อาจจะไม่เข้าใจเรื่องกฎหมายนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ที่เราจะติดตาม ที่เราจะติดตามอันที่หนึ่งศาลจะอ่านคำพิพากษาประมาณบ่ายสาม อันที่สองศาลจะพิจารณาตามข้อกฎหมาย ที่ระบุว่า รัฐธรรมนูญระบุไว้ใครดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีจะต้องมี จริยธรรมและความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ ขณะเดียวกันคลิปหลุดของนายกกับฮุนเซนปรากฏถูกสวร้อง ว่าไม่มีจริยธรรมและความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ อันเนื่องมาจากว่าทำให้เสียเกียรติภูมิประเทศชาติ ดังนั้นศาลเขาจะพิจารณา นะคะ ตรงเรื่องของ จริยธรรม นะคะว่าเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ไหม ทีนี้ ศาลก็มีองค์คณะและจะต้องใช้เสียงข้างมาก แล้วศาลมีเก้าคน องค์คณะนี้จะต้องเขียน คำพิพากษาส่วนตัวของเขาแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนมา จากนั้นก็รวมมาจากนั้นปุ๊บก็จะต้องมีการเขียนคำพิพากษากลาง หลังจากที่ เสียงข้างมาก เป็นแบบใดแบบหนึ่งแล้ว มีแค่สองแบบ เสียงข้างมากจะให้รอดหรือเสียงข้างมากจะให้ร่วง ความชัดเจนของคำพิพากษาจะอยู่ตรงรอดหรือร่วง เสียงข้างมาก จะทำให้คุณหนูแพทองทุยเนี่ยเขารอดหรือร่วงจะอยู่ที่ตรงนั้นพรุ่งนี้บ่ายสาม ทีนี้ในข้อกฎหมายนี้ดร.มัลลิกาขออนุญาตทำความเข้าใจทุกคนทราบกันสั้นๆง่ายๆนิดเดียว นะคะระหว่างที่ สรุปใจความให้ฟังขออนุญาตปักหมุด สบู่ดำแก้ผดแก้ผื่นแก้คันเผื่อใครคัน เผื่อใครคันจะได้ใช้สบู่ดำดร.มัลลิกาไปอาบน้ำล้างตัวได้นะคะ นะคะระหว่างที่ใครคันดร.มัลลิกาก็จะขออนุญาตปักสบู่ดำไปด้วยเผื่อจะซื้อกันนะคะโอเคค่ะ อ่ะสบู่ดำดร.มัลลิกาเลิศมากปักตะกร้าให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย <coughs> ทีนี้ ศาลจะดูที่อะไรศาลจะดูที่ดร.มัลลิกาพูดเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ เพราะเป็นบทบัญญัติที่จะมาควบคุมพฤติการของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนายกถือว่าเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่ง อ่ะ จากนั้นปุ๊บมันมีข้อหนึ่ง ที่ทุกคนบอกว่า ถ้าจากจะเป็นคุณกับตัวนายกคนนี้เนี่ย ก็น่าจะออกมาในทิศทางที่บอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้าย เขามีเจตนาบริสุทธิ์เหลือเกินเขาไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียหาย เขาเนี่ยเจตนาในการที่จะใช้เทคนิค ทางด้านการเจรจากับอีกคนแบบฮุนเซน เขาเนี่ยเป็นลุงเป็นหลานกันจึงรู้ว่าเทคนิคแบบการสปอยออยยศเนี่ยจะทำให้อีลุงข้างบ้านเนี่ย มันเนี่ยลดลาวาซอก็เลยใช้เทคนิคการเจรจามีตำรับตำราจากฮาร์วาร์ดฮาวอยนะในการที่จะอ้างอิงว่าเนี่ยเป็นเพียงแค่เทคนิคการเจรจาของผู้นำเท่านั้นใครๆก็ทำกันถ้าเกิดคลิปไม่หลุดก็ไม่มีใครรู้ something like that เขาเนี่ย นะ อ้างแบบนี้ กี่สิบหน้าก็ตามแต่เอกสารกี่ลังก็อ้างแบบนี้พูดกับประชาชนก็อ้างแบบนี้ตอนที่ไปท่องมาโดยที่ขาดการประชุมครม.สองอาทิตย์ก็คือไปนั่งซ้อมกับทนาย นะคะแล้วก็อ้างแบบนี้ ทีนี้หลายคนก็บอกว่ารอดหลายคนก็บอกว่าร่วง ทุกคนคะดร.มัลลิกาขออนุญาตโฟกัสว่าสิ่งที่จะรอดหรือร่วง เราจะต้องพิจารณากันที่ คำว่าจริยธรรม กับความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์ เธอรู้ไหมคะว่ากฎหมายเนี่ยเขาระบุไว้ว่าความว่าจริยธรรมนั้นเนี่ยจะมีอยู่ยี่สิบแปดข้อ ข้ออื่นอาจจะรอดแต่มันมีข้อหกที่ดิฉันฟังมาจากนักกฎหมายบางท่าน ในข้อหกเนี่ยวงเล็บหก ของหมวดจริยธรรมเนี้ยเขาเขียนไว้ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่ารัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีจะทำการอะไร จะมีเจตนาดีเจตนาร้ายอะไรแต่ข้อหกระบุไว้ว่าจะต้องไม่ทำให้ประเทศชาติเสียหายจะต้องไม่ทำให้ประชาชนเสียเปรียบเสียหายจะต้องไม่ทำให้ประเทศชาติเสียเกียรติภูมิ นี่คือวงเล็บหก ของกฎหมาย เรื่องนี้ที่เกี่ยวกับจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ระดับนายกและรัฐมนตรี อีข้อนี้แหละมันสำคัญ ตรงไหนล่ะแล้วพวกมึงที่นั่งฟังอยู่ พวกคุณพวกคุณพวกคุณนี่ อีช้อยฉันถามเธอหน่อย บัดนี้แล้วช้อยก็โตเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้ช้อยรู้ไหมว่าปัจจุบันประเทศชาติเราเนี่ย ไม่ได้เสียเกียรติภูมิตรงไหน จากการกระทำของคุณหนูแพทองธาร บัดนี้ประเทศเรา ประชาชนไม่ได้เสียเกียรติยศตรงไหน กับการกระทำของแพทองธารบัดนี้มีประเทศไหนเขาแซ่ซ้องสรรเสริญเราจากการกระทำของแพทองธารไหม บัดนี้ประเทศเราเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเพราะคลิปวุ้นเส้นฮุนเซนมาข่มขี่ ผู้นำประเทศ ที่มีศักยภาพเหนือกว่าขแมอย่างเราใช่หรือไม่ วันนี้ตรงไหนที่เรามีเกียรติภูมิคะแล้ววันนี้ จนทุกวันนี้เมื่อวานทหารยังขาขาดไปอีกหนึ่งขาและวันนี้บ้านหนองจานยังไม่ได้คืนมายังต้องมานั่งให้เวลามันอีกหกเดือนคำถามก็คือตรงไหนที่พวกมึงพวกมึงพวกมึงมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีจากการกระทำย่ำยีประเทศชาติของยายแพทองทุยคะ ดิฉันถาม นี่คือคำถามนี่คือคำถาม คุณคิดว่าประเทศชาติได้เสีย เกียรติภูมิเพราะเรื่องนี้ ไปแล้วหรือยังคะถ้าใครคิดว่าประเทศชาติกูเสียเกียรติภูมิไปแล้วอย่างเห็นได้ชัดกดหนึ่งค่ะถ้าใครคิดว่าเรื่องนี้ แพทองทุยเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ได้ทำให้ประเทศชาติเสียเกียรติภูมิให้มึงกดศูนย์มาเลยค่ะ ประเทศชาติไม่ได้เสียเกียรติภูมิกดศูนย์มา ประเทศชาติเสียเกียรติภูมิให้กดหนึ่งค่ะ ก็ที่ไอ้เกิดปัตเขมรนี่ที่ไอ้อังคอนมันย่ำยีศักดิ์ศรีประชาชนไทยจนกระทั่งประชาชนตายไปสามสิบศพเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่การย่ำยีตรงนี้ประเทศชาติเรามีศักดิ์ศรีเหรอมันไม่ยำเกรงเราเลยมันไม่กลัวกิฟพินเราไม่ยำเกรง เอฟ สิบหก เราไม่ยำเกรงแม่ทัพในกองเรา เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะมันมั่นใจว่าแม่ทัพไม่ใช่พวกเดียวกับนายกเรา เพราะว่าแม่ทัพเป็นคนละพวกกับ uncle uncle เป็นพวกเดียวกับนายกเราเพราะฉะนั้นแปลว่ามันก็เลยย่ำยีทหารไทยเราอย่างไร้เกียรติยศและศักดิ์ศรีอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตรงบ้านหนองจานไม่ว่าจะตรงอานม้าอานช้างไง มันยำเกรงเราที่ไหน มันกลัวเราที่ไหน และการที่เราปล่อยให้ประเทศข้างบ้าน ซึ่งรุกรานประเทศเรามานั่งย่ำยีเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประชาชนไทยและประเทศไทยอยู่ตรงนี้จนเสียเกียรติภูมิตามกฎหมายเนี่ย อีแพทองธารมันไม่ผิดตรงไหนวะ อีแพทองธารมันไม่ผิดตรงไหนอันนี้ดร.มัลลิกาตั้งคำถามเฉยๆว่ามันไม่ผิดตรงไหนฉันคิดไม่ออกอันนี้ฉันพูดก่อนที่ผลมันจะออกมาในอนาคตข้างหน้าอีกวันสองวัน ฉันแค่พูดวันในวันนี้ว่าตรงไหนมันไม่ผิดวะนึกไม่ออกว่ามันจะไม่ผิดตรงไหนแต่พรุ่งนี้จะฟังตอนบ่ายสามโอเค ว่ามึงผิดตรงไหนไม่ผิดตรงไหนแต่กูจะฟังศาลแหละแต่วันนี้อ่ะ ศาลยังไม่ได้พิพากษาจึงอยากจะรู้ว่าตรงไหนมันไม่ผิดวะกูว่ามองไม่เห็นช่องว่ามันไม่ผิดเลยนะ มันผิดเต็มๆเลยเนี่ย สิบห้า คุยกับฮุนเซนซึ่งเป็น ผู้นำตัวจริง ของประเทศข้างบ้าน มีอธิปไตยของมันเองที่ประเทศข้างบ้าน วันที่สิบหกมึงเสือก สั่งยกเลิกการประชุมสมช การประชุมสมชเป็นการประชุมแล้วมีมติและจะเป็นกฎหมายเหมือนครม.แต่เสือกเรียกแม่ทัพในกองไปอยู่ภายใต้อุ้งตีน ที่ บ้านพิษณุโลกบ้านพักนายกเป็นการส่วนตัว โดยปรึกษาหารือก่อนจะออกมาแถลงการ แต่ปรากฏแถลงการอย่างไรก็ไม่รู้ สิบแปด ฮุนเซนปล่อยคลิป คำถามก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะเจตนาดีต่อประเทศหรือเจตนา ร้ายต่อประเทศ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือประเทศเสียหายไปแล้วไม่ว่าเจตนานั้นจะเป็นเจตนาดีแต่ประเทศกูเสียหายไปแล้วไม่ว่าเจตนานั้นเป็นเจตนา ดีแต่ว่าประเทศกูเสียเกียรติภูมิไปแล้วดังนั้นการเจตนาดีที่มึงคิดว่าดีแต่กูว่าไม่ดี ประชาชนคิดว่าไม่ดี มึงบอกว่าไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่กูคิดว่าร้าย แล้วกูไม่ไว้ใจมึงประชาชนก็ไม่ไว้ใจมึง ผลโพลก็เลยออกมา เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไว้ใจกองทัพให้จัดการเด็ดขาดแต่ สี่เปอร์เซ็นต์ ไว้ใจมึงกับรัฐบาลเหลือให้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แน่ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ ทุกคนอย่าฟุ้ง คำสั่งจะโฟกัสแค่เฉพาะ เรื่องเกี่ยวกับการเหมาะจะดำรงตำแหน่งอยู่ต่อหรือไม่ แล้วการกระทำนั้น ทำให้ประเทศชาติ เสียเกียรติภูมิเกียรติยศไปแล้วหรือไม่หรือว่าไม่เสีย และขณะเดียวกันอีกกรณีอ้างว่า เป็นการกระทำ อันลักษณะ ไม่ได้มีเจตนาร้ายและเป็น ทักษะในการเจรจาบ้านพ่อบ้านแม่มึงเจรจาแบบนี้เหรอแถวบ้านกูเรียกว่าพิตตี้คุยกับเสี่ย ใครค่อยเจรจาเรื่องบ้านเรื่องเมืองกันเหมือนกับทำตัวเหมือนพิตตี้คุยกับเสี่ยเสี่ยขา เสี่ยคะเสี่ยขา เสี่ยขาเสี่ยเสี่ยอย่าเพิ่งโกรธหนูนะคะ เสี่ยขา อีลุงคนนั้นที่เป็นทหารน่ะเขาแค่มาเกี้ยวพาราสีหนูแค่นั้นเองค่ะเสี่ยอย่าเพิ่งโกรธนะคะคนนั้นเนี่ยเขาเป็นฝ่ายตรงข้ามกับหนูค่ะฝ่ายตรงข้ามกับเราเสี่ยอย่าโกรธนะคะ เสี่ยขา เสี่ยขาใจเย็นๆค่ะ เสี่ยอยากจะได้อะไรบอกมา เสี่ยอยากได้อะไรเสี่ยบอกหนูนะคะเดี๋ยวหนูจัดให้ เสี่ยอยากได้หัวอยากได้ท้ายอยากได้กลางตลาดตัวเดี๋ยวหนูจัดให้เสี่ยขาใจเย็นๆนะคะเสี่ย มึงว่าคล้ายๆไหม เหมือนในหนังเลยอะ เวลาพิตตี้อ้อนเสี่ยเหมือนมาก กูถามว่าเจรจาตำราบ้านพ่อบ้านแม่มึงเหรอเจรจาแบบเนี้ย เสี่ยขา อย่าโกรธนะคะเนี่ย แถวแถวเนี้ยไอ้ป้าข้างบ้านอ่ะ มันแทบจะไล่ให้หนูไปอยู่บ้านเสี่ยอยู่แล้วอะค่ะที่บ้านเสี่ยห้องสีชมพูประตูแดง ที่มีแอร์ เก้าพัน บี ที ยู ที่หนูอยู่แล้วก็กัดเปลือกหมอนเนี่ย หนูยังไปนอนอยู่ได้ไหมคะเสี่ยขา เสี่ยขา เสี่ยอย่าโกรธหนูเลยนะคะเนี่ยเขาแทบจะไล่ให้หนูไปอยู่บ้านเสี่ยอยู่แล้วเสี่ยแล้วหนูจะไปอยู่บ้านเสี่ยได้เหรอคะ เสี่ยอย่าโกรธนะคะ มึงว่าเหมือนไหม มึงว่าเหมือนไหม นี่เหรอเจรจาประเทศชาติมึงว่าเหมือนไหมอะกูถามว่ามึงเหมือนกูถามมึงว่าเหมือนไหมคะอีชอยเหมือนไหมอีชอย อีห่า ผิดตั้งแต่โปรโตคอลกระทรวงการต่างประเทศ ผิดตั้งแต่ระเบียบประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ผิดตั้งแต่กฎหมายรัฐธรรมนูญที่ครอบกระบาลพวกพวกมึงอยู่ ผิดตั้งแต่จริยจริยธรรม คำว่าซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยไม่ต้องถามว่ามึงต้องซื่อสัตย์ขนาดไหนกูก็ไม่ไว้ใจความซื่อสัตย์มึงอยู่แล้วแต่จริยธรรมมึงรู้ไหมว่าคืออะไรอีอีอีหอกหักหลายหลายคนเนี่ย อีพวกที่นั่งนางแบกนายแบกตั้งหลายคนเนี่ยมึงรู้ไหมจริยธรรมคืออะไร เขาไม่ได้เขียนสัวๆนะรัฐธรรมนูญน่ะ จริยะคือวิธีการปฏิบัติ ธรรมคือธรรมะ จริยธรรมคือการปฏิบัติอย่างมีธรรมาภิบาลมันเป็นธรรมะและธรรมาภิบาลของการพูดเป็นผู้ปกครองประเทศ อีง่าว อีง่าว ถ้ามึงไม่รู้ก็รู้ไว้ตั้งแต่วันนี้แหละกูด่ามึงว่าอีง่าว จริยธรรมเสือกไปตีความนู่นนี่นั่นต่างๆจริยธรรมแปลว่าธรรมาภิบาลของการปกครองประเทศธรรมาภิบาลของผู้นำอีง่าว โอเคไหม อีจัดง่าว อ่ะ จัดไปค่ะทุกคน และตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ดรมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์อย่างไรก็ตามอย่าลืมสปอนเซอร์ของดรมัลลิกาปักตะกร้าไว้แล้วจิ้มตะกร้าแล้วก็สั่งซื้อจิ้มตะกร้าแล้วก็สั่งซื้อวันนี้ตัวที่ดีที่สุดของดรมัลลิกามันคือตัวนี้ค่ะดรมัลลิกาขออนุญาตกราบเรียนให้ทุกคนทราบ